ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ภาคฟุตบอล ฉูสละครับซัมเมอร์ 2025 ชูสละครับโอลิมเปียกอสเช็คบิลตาเรมี่จากงูใหญ่ 2 ล้านยูโร โอลิมเปียกอสยักษ์ใหญ่จากลีกกรีซประกาศคว้าตัวเมดี้ตาเรมี่กองหน้าทีมชาติอิหร่านจากอินเตอร์มิลานด้วยค่าตัว 2 ล้านยูโรตาเรมี่มาพร้อมกับประสบการณ์เข้ามาเสริมทัพให้กับโอลิมเปียกอสโดยฤดูกาลที่แล้วลงเล่นให้กับอินเตอร์มิลานไปทั้งสิ้น 43 นัด พร้อมกับยิงไป 3 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์โดยในปี 2020-2024 เขาเล่นให้กับ FC ปอร์โตสโมสรที่เขาสร้างชื่อจนเป็นที่รู้จัก ลงเล่นไป 182 นัด ยิงไป 91 ประตูกับอีก 56 แอสซิสต์คว้าแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพ 1 สมัย ซุปเปอร์คัพ 1 สมัย และลีกคัพอีก 1 สมัย ในฤดูกาล 2020-2021 เขาได้โอกาสลงเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรก และประตูอันน่าประทับใจของเขาเกิดขึ้นในเกมเจอกับเชลซี กลายเป็นหนึ่งในผลงานที่ดีที่สุดของฤดูกาลนั้น ในการลงแข่งกับทีมระดับชั้นนำของยุโรป ฉูสละครับมาร์กเซยยืมแฟมิเรนพ่วงออปชั่นซื้อขาด แอร์แบลไลป์ซิกปล่อยตัวอาตูแฟมิเรนให้กับโอลิมปิกมาร์กเซยทีมแกร่งจากลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยสัญญาแบบยืมตัวจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้ พร้อมกับออปชั่นสำหรับการซื้อขาด แฟมิเรนเป็นหนึ่งในสองนักเตะของไลป์ซิกที่ได้รับความสนใจจากมาร์กเซยหลังจากที่รุชชาเลลเกียทุยดาเป็นอีกคนที่ตกเป็นข่าวใกล้ย้ายตามเข้ามาในอีกไม่ช้าสำหรับการยืมตัวของแฟมิเรนนั้นจะมีมูลค่าอยู่ที่ 3 ล้านยูโรและมาร์กเซยจะมีออปชั่นสำหรับการซื้อขาดอีกจำนวน 23 ล้านยูโรพ่วงกับโบนัส ในช่วง 18 เดือนที่ผ่านมาดาวเตะในวัย 20 ปีย้ายไปเล่นมาแล้ว 3 ประเทศ เริ่มตั้งแต่เขาสัญญากับแอตเลติโกมาดริดในเดือนมกราคมปีก่อน จากนั้นเขาถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับแอร์เบลไลป์ซิกในฤดูกาลที่แล้ว ก่อนที่จะมีการซื้อขาดเกิดขึ้น หลังจากที่เป็นไปตามเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้ และซีซั่นนี้เขาจะต้องไปเล่นในลีกเอิงฝรั่งเศสทางนี้แฟมิเรนเป็นตัวหลักของไลป์ซิกในยุคของมาโกโรเซอร์ แต่ก็หลุดจากตำแหน่งเมื่อโอเล่แวร์เนอร์เข้ามารับช่วงต่อ ฉูสละครับห้างยาสอยเบนเซกีดารุ่งโมนาโกเติมจี๊ด เอลิเซ่เบนเซกีเพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งของ AS โมนาโกย้ายไปร่วมทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมแกร่งจากบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับเซ็นสัญญาระยะยาว 5 ปี ตามรายงานข่าวระบุว่าห้างขายยาจ่ายค่าตัวให้กับโมนาโกที่ราว 32 ล้านยูโร บวกกับ add-on อีก 5 ล้านยูโร เลเวอร์คูเซ่นมองมิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติโมร็อกโกในวัย 20 ปีเป็นตัวแทนของอามินอัตลีที่เพิ่งย้ายไปอยู่กับเดอะเชอรี่สบอนมาดไซมอนโรเฟสผู้จัดการกีฬาของเลเวอร์คูเซ่นกล่าวว่า เอลิเซ่เล่นได้ทั้งริมเส้นและตรงกลางเป็นนักเตะที่คู่แข่งคาดเดายากและเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมเราต้องตาดูฟอร์มของเขากับเลเวอร์คูเซ่น ฉูสละครับเจ้าป่าคอนเฟิร์มเซนจอห์นวิกตอร์ในด่านโบตาโฟโก นอตติงแฮมฟอเรสต์ยืนยันการคว้าตัวจอห์นวิกตอร์นายทวารชาวบราซิลในวัย 29 ปี มาร่วมทีมอย่างเป็นทางการแล้ว ด้วยค่าตัวตามรายงานข่าวคือ 10 ล้านปอนด์จอห์นถือเป็นนักเตะใหม่รายที่ 3 ที่ฟอเรสต์ดึงมาจากโบตาโฟโกในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้ ต่อจากอิกอร์เชซุสและชาอีคุนยาและคาดว่าพรุ่งนี้จะมีแข้งรายที่ 4 ตามมา อย่างคูยาบาโนแบ็กซ้ายในวัย 22 ปี ที่ตอนนี้กำลังดำเนินการเซ็นสัญญาอยู่ สำหรับจอห์นสัญญา 3 ปีกับเจ้าป่า และจะเข้ามาเพิ่มการแข่งขันในตำแหน่งมือหนึ่งร่วมกับแมตเซล เจ้าของรางวัลถุงมือทองคำโดยจอห์นถือเป็นกำลังหลักของโบตาโฟโกชุดที่คว้าแชมป์ลีกบราซิล และโคปาลิเบอร์ตาโดเรส เมื่อปี 2024 แถมยังลงเฝ้าเสาครบทุกนาทีในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกที่ทีมไปไกลถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา รอยส์ วิลสันผู้จัดการฟุตบอลของฟอเรสต์กล่าวว่าจอห์นโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นหลายฤดูกาลในบราซิล จนหลายสโมสรให้ความสนใจ ดังนั้นเราดีใจมากที่เขาเลือกฟอเรสต์เป็นก้าวต่อไปในอาชีพการค้าแข้งสำหรับจอห์นซึ่งมีส่วนสูงถึง 196 เซนติเมตรลงเฝ้าเสาให้กับโบตาโฟโกไปแล้ว 85 นัด ตลอด 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาหลังย้ายจากซานโตสเมื่อมกราคม 2024 ทั้งนี้เขาเป็นผู้รักษาประตูรายที่ 2 ที่ฟอเรสต์ดึงมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อจากแองกัสกันที่เพิ่งย้ายมาจากนอริชซิตี้แบบไร้ค่าตัว ฉูสละครับรายที่ 2 ของวันค้อนคว้ามากัสซ่ากลางโมนาโก เวสต์แฮมยูไนเต็ดประกาศสัญญากับซูนกูตูมากัสซ่ากองกลางตัวรับทีมชาติฝรั่งเศสชุดU21 มาจาก RS โมนาโกทีมดังจากลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยค่าตัวตามรายงานข่าวอยู่ที่ 14 ล้านปอนด์พ่วงกับ add-on อีก 3 ล้านปอนด์โดยนักเตะจะเซ็นสัญญาระยะยาวเวสต์แฮมเอาชนะหลายทีมในยุโรปในการคว้าตัวมากัสซ่าเพราะความแข็งแกร่งความหลากหลายในการเล่นความสามารถในการตัดเกมคู่แข่งและการส่งบอลที่แม่นยำทำให้เขาโดดเด่นกว่าผู้เล่นในวัยเดียวกันมากัสซ่ายังเล่นเซนเตอร์แบ็กได้ดีในฤดูกาล 2023-2024 เขามีสถิติเข้าสกัดสูงเป็นอันดับ 2 ของลีกฝีมือในการเข้าสกัดบอลและส่งต่อบอลก็ดีเยี่ยมซึ่งทำให้เขาถูกดันขึ้นมาเล่นในตำแหน่งแดนกลางและในฤดูกาล 2024-2025 เขาก็มีสถิติการแย่งบอลคืนสูงสุดในลีกโค้ชและทีมสเกาต์ของเวสต์แฮมติดตามเขาอย่างใกล้ชิดเห็นทั้งศักยภาพในการช่วยทีมทันทีและโอกาสเติบโตในอนาคตโดยมากัสซ่ากล่าวหลังจากย้ายมาร่วมทีมว่า ผมมีความสุขมากที่ได้ย้ายมาอยู่เวสต์แฮมเป็นสโมสรใหญ่มีประวัติศาสตร์ยาวนานแฟนบอลเยอะและสนามก็ดีมากการตัดสินใจตอบตกลงจึงไม่ยากมันคือความฝันที่ได้เล่นให้กับเวสต์แฮมในพรีเมียร์ลีกลีกที่ดีที่สุดในโลกผมจะทุ่มเทเพื่อพิสูจน์ตัวเองผมภูมิใจมากที่ได้เล่นให้กับสโมสรนี้ผมตื่นเต้นและอยากนำความสดใหม่และพลังหนุ่มของคนรุ่นใหม่มาช่วยทีมผมจะทำให้เต็มที่ในทุกนัด ฉูสละครับโรม่าคว้าคอสตาซิมิกาจากลิเวอร์พูลแบบยืมตัวจนจบซีซั่น อาร์เซโรมาจัดการปิดดีลคอสตาซิมิกาสแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซมาจากลิเวอร์พูลด้วยสัญญาแบบยืมตัว1ฤดูกาลหลังไม่อยู่ในแผนการนำทีมของอาร์เนอร์สล็อตและตกเป็นตัวเลือกลำดับ 3หมาป่าแห่งกรุงโรมาแอสโรมาทีมดังจากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีจัดการคว้าตัวคอสตาซิมิกาสฟูลแบ็กชาวกรีกมาจากลิเวอร์พูลด้วยสัญญาแบบยืมตัวจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซซึ่งย้ายจากโอลิมเปียกอสมาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ 2020 พร้อมกับลงสนามให้กับหงแดงไป 115 เกมไม่ได้อยู่ในแผนการสร้างทีมของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตโดยเขายังไม่ได้ลงสนามให้กับต้นสังกัดเลยในฤดูกาลนี้สำหรับตอนนี้กรีกสเกาเซอร์ในวัย 29 ปี มีโอกาสได้ออกไปหาประสบการณ์ใหม่กับโรม่าซึ่งทำผลงานในช่วงต้นซีซั่นได้ดีเยี่ยมด้วยการเก็บชัยชนะ 2 เกมแรกก่อนจะพักเบรกทีมชาติทางนี้ซิมิกาสเป็นแข้งยางอะไหล่ของแอนดรู โรเบิร์ตสันมาโดยตลอดแต่ซีซั่นนี้เขาตกเป็นตัวเลือกลำดับ 3 หลังจากการมาของมิลอสเกอร์เคสโดยดาวเตะชาวกรีกมีส่วนสำคัญในความสำเร็จมากมายรวมทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีก FA คัพและคาราบาวคัพ 2 สมัยด้วย หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel แห่งนี้เช่นเดิม